สวัสดีครับ คุณผู้ชม คุณกำลังอยู่กับ People You Say No เธอคือดีว่ายุค เก้าสิบ ที่คนทั้งวงการต่าง Say No ไม่อยากร่วมงานด้วย
คนเขาเกลียดอยู่กันทั้งวงการ
ปลายฝัน มาร์กาเร็ต เฮง
ชีปลายฝันเขาก็จะเป็นซูเปอร์สตาร์ที่แบบว่าดังมาก ก็เริ่มแบบว่าออกเทป เทปก็ขายได้ถึง สอง ล้านตลับปลายว่าปลายก็ top สุดนะคะ ใช่ปะ จนวันหนึ่งเนี่ยก็พบเจอกับความรัก ก็เลยยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อที่จะไปอยู่กับแฟน พอวันหนึ่งที่เขาตัดสินใจว่าเขาอยากจะกลับมา run อยู่ในวงการเนี่ย ไม่มีคนจำจำไม่ได้แล้ว นี่ปลายฝันเอง
ไปฝันไหนหนูไม่รู้จัก
และเพื่อมารับบทเป็นดีว่าที่ทุกคนต่างส่ายหน้า say no ใส่เธอ คุณรู้ไหมว่าแจ็คกี้ต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง
สิ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับหนังเรื่องนี้มีทั้งหมดแปดแสนอย่าง
step หนึ่งเพิ่มน้ำหนัก
พี่ก็พูดตั้งแต่ cast เลยว่าหนูต้องเพิ่มน้ำหนัก อย่างต่ำคือสิบกิโลให้พี่นะ ไม่ใช่แค่เพิ่มน้ำหนัก no ชีต้องเอาน้ำหนักตัวเองลงอีกขึ้นไปเท่าไหร่ ขอลงมากกว่านั้น เพื่อที่มันจะได้แตกต่างกัน
ยากมากหนังเรื่องนี้ยากมาก
step สองเพิ่มอายุ
นางคือดีว่านางจะต้องมี character charisma บางอย่างที่ทำให้คนเชื่อได้ว่าปลายฝันแพงเชิด เพราะฉะนั้นถ้าแจ็คกี้เผลอหลุด ชีจะเด้งชีจะเสียงเหินเสียงเหน่อเมื่อไหร่พี่จะบอกว่าหยุดแจ็คกี้อย่าเป็นแม่น้องบอง
อ่ะน้องบองสวัสดีสิลูก ก็จะมีพี่เติ้ลที่จะคอยเบรก ดีว่ากี่โมง พร้อมยัง
โอ้ยตื่นเต้นนิดนึงค่ะ มาคราวก่อนคือไม่มีกล้องอะไรแบบนี้เลยค่ะ
step สามเพิ่ม skill ร้องและเต้น
ดิฉันต้องไปนั่งไล่ดูดีว่าเขาร้องเพลงกันยังไง เขาเต้นกันยังไง
Every time you lose your mind, just know it's true. Your heart, a treasure no one can take.
พุ่งทะลุประหลอดไปแล้วอะ
พร้อมเป็นดีว่าที่สุด
หวังว่าคนไทยจะไม่ say no กับการไปดูผลงานของเธอเรื่องนี้นะครับ
ดิฉันถามคุณแค่นี้ว่าคุณอยากมีความสุขหรือไม่ในชีวิต ถ้าคุณตอบว่าใช่ คุณไปดูหนังเรื่องนี้ค่ะ ดีว่า
ดีว่าราวี สิบ ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์